คือในฉากลับนี้นะครับก็จะเป็นฉากที่ซุปเปอร์ฮีโร่ทุกตัวนะครับที่อยู่ในเกม Avengers เนี่ยสามารถที่จะไปยกค้อนของธอร์ได้นะครับ
Thor?
ซึ่งเราจะไปดูกันว่าจะมีใครที่สามารถยกค้อนของธอร์ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม นะฮะนี่ก็จะเป็นตัวละครแรกของเรานะครับ เป็นมิสมาเวลนะฮะ ไปครับผมลองดูฮะว่ายกไหวไหม
Still not worthy.
ต่อไปจะมา ดูนาตาชาโรมานอฟ
How does Thor get his room to smell this good?
นะฮะ
He's gotta have a candle hiding somewhere.
ตอนนี้น่าจะมีเทียนแอบอยู่ในห้องแน่เลยทำไมห้องมันหอมๆนะฮะ
You're not so scary, are you?
อุ้ยทำไมนาตาชาขาสั่น ไม่ได้นะฮะ ต่อไปเราจะไปดูบรูซแบนเนอร์นะฮะ
Boy,
คงจะไม่ต้องแปลงร่างเป็น เดอะฮักมั้ง
Thor really knows how to decorate.
ผมจำได้ว่าจะมีซีนนี้ในหนังเหมือนกันนะ
Good hammer.
แม่
Stay. There.
ค้อนดี โอเค ต่อไปเป็นกัปตันอเมริกานะฮะ
Thor? Well, I guess he's not home. Where'd he get all this stuff?
โอ้โห กัปตัน เกือบได้แล้วฮะ ในหนังคือยกได้เลยนะฮะ เรามาดูโทนี่บ้างฮะตอนนี้ ไอรอนแมนนะฮะ
Cozy. One of these days.
แล้วก็สุดท้ายครับ เจ้าของค้อนเองนะฮะ ลองดูสิครับว่าเขาจะยกขึ้นไหวหรือเปล่านะ
Not exactly home, but it'll do.
As always, I am the strongest Avenger.
I know I made my bed this morning. Stark! Stop touching my things!
เอ้ยเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูห้องสตาร์คดูกัน ไอรอนแมนนะโอเค
Stark?
What?
Did you take my rug?
No. Come on. I think it really ties the room together. This underdog thing we got going? I love it. Not quite as much as I love being rich.
They took away your rolling chair too, eh?
Hey, I won that race fair and square. It's not my fault your cape slowed you down.
On that, we disagree. What is this?
Can't you tell?
No.
Yeah, neither can I. But it's going somewhere.
Are you going to hang this painting?
No.
Can I have it?
What? No. That's my grandpa, dude.